แดดค่ะเวอร์ชันนี้น่าสนใจ
ค่ะ ก็วันนี้ fitting ทองประกายแสดนะคะ
จ้า อืมได้เลิกแล้วสักที
ได้เลิกสักที
กี่ปีนะครับพี่ชอต
หลังจากรอคอยกันมายาวนานใช่ไหมคะใบ
เออ
ใช่ค่ะยาวเหยียด
เราไม่ต้องพูดถึงจุดนั้น
เราไม่ต้องมาขยี้ปมด้อยกัน
โอเค
ที่ที่มันนานเพราะว่าคิวแต่ละคนไงครับพี่ชอตใช่ไหมมัน
น่ารักมากเลย
จับตัวกันยากใช่
ตอบให้เสร็จ
โยนโยนโยนค่ะ ก็เป็นเป็นทองประกายแสดเป็นบทประพันธ์ของคุณสุวรรณีสุคนธานะคะ
จ้ะ
แล้วก็เป็นบทประพันธ์ที่มีความน่าสนใจมากๆ ถึงแม้ว่าอาจจะเคยมีเวอร์ชั่นที่เคยทำมาแล้วก็ตามเนาะแต่ก็อย่างที่อย่างที่ส่วนตัวพี่ฉอดเองเคยให้สัมภาษณ์หลายๆครั้งอะค่ะว่าเวลาอยากทำละครเรื่องอะไรจะดูจากความอยากของเราความชอบที่เราได้อ่านหนังสือมา แล้วก็อยากจะเห็น เป็นภาพของเราเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้ไม่ค่อยได้คิดว่าเคยทำมาหรือเปล่า หรือทำมาแล้วกี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทองประกายแสดเป็นเรื่องหนึ่งที่อ่านมาตั้งแต่เด็กแล้วก็แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตทองดี เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่อยากจะมีโอกาสได้เอามาทำเป็นละครให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ
เสียบุญ บุญบุญบุญ
ก็จะเป็นเรื่องราวของ
เราพี่น้องกัน
ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ กับผู้ชายอีก
เก้าคน
เก้าคนเนาะ
คุ้มอะ
ค่ะ
ก้าวเกย์
ก็ก็แค่ผู้หญิงคนหนึ่ง
เก้าคนเก้าคน
พี่จับไปไม่ถูกเลย
ก็ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะที่แค่อยากมีชีวิตที่มีมีโอกาสดีๆ เหมือนคนอื่นเขา ก็เริ่มมาตั้งแต่แบบจุดต่ำสุดกว่าจะขึ้นมาจนถึงจุดสูงสุดได้ก็ชีวิตก็เลยต้องผ่านพบอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วมันก็เป็นเรื่องของเรียกว่าเป็นชะตากรรมแล้วกัน เพราะว่าบางทีสิ่งที่ตัวเองอยากได้ก็ไม่ได้ สิ่งที่ตัวเองได้มามันก็ไม่ดี ถูกหลอกถูกอะไรต่างๆ นานามากมายค่ะ ก็หน้าตาไม่ค่อยน่าสงสารเท่าไหร่
ความ
อืมเป็นอย่างนั้นเลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นเศร้าตั้งแต่เริ่มเริ่มเรื่องเลยค่ะ
ความความท้าทายของพี่ชอตพีเอสก็คือการรวบรวมนักแสดงมากมาย
ก็ดูสิคะขนาดวันนี้
ขนาดนี้
fitting ยังหายไปตั้งหลายคนแล้ว
เออ
ท้าทายที่สุดคงเป็นเรื่องคิว
ท้าทายมาก ค่ะเออ
ครับ
อันนี้กว่าจะเป็น cast นี้ยากไหมคะแบบสรุปมันนานไหม
ยากสิครับ <laughs> ไม่เห็นต้องถามคือ คือทุกตัวละคร
จ้ะ
มันมีความโดดเด่นใน part แต่ละช่วงชีวิตของทองดีอย่างเงี้ยครับ เราก็รู้สึกว่าแบบ ใช้ผู้ชายเปลืองมาก ก็อยากได้ผู้ชายระดับพระเอก
ค่ะ อ๋อ
เก้าคน ก็ก็ใช้เวลาสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
สะสมผู้ชาย
สะสมผู้ชายไปเรื่อยๆ
ผู้ชายแต้ม
เวอร์ชันนี้มันจะมีความเซอร์ไพรส์เยอะเลยไหมครับพี่พี่ชอตครับ
พี่ไม่แน่ใจคำว่าเซอร์ไพรส์เนอะว่าเราตั้งใจอยากเห็นอะไร
อืม
แต่ว่าก็อย่างที่บอกค่ะว่า เวลาที่ Change สองหกหนึ่งทำเราก็จะเป็นในเวอร์ชันของเรา งั้นพี่ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดเราอ่านหนังสือหรือเราได้ดูมา แล้วมาอันนี้แน่นอนมันก็คงจะมีความแตกต่างกัน ไม่แน่ใจว่าจะเรียกคำว่าเซอร์ไพรส์หรือเปล่า แต่พี่ว่าเซอร์ไพรส์ที่สุดตอนนี้ก็คือ การที่เราได้รวบรวมเอานักแสดงแบบสุดยอดฝีมือมาเนาะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือหนุ่มหล่อยกเว้นพี่เต๋า
เออผมไม่หนุ่มแล้วครับพี่
ฮะไม่หนุ่ม
ครับ พอพี่ก้องมาปุ๊บผมเหมือนโจรเลยพี่
น่าจะเข้าใจนะ
เออ
ค่ะมารวมตัวกันได้เยอะขนาดนี้อะค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นเป็นเซอร์ไพรส์หนึ่งแล้วเนอะเพราะว่าแต่ละคนก็ แล้วเราก็จะมีโอกาสได้ เอ่อกำไรแบบคุ้มค่ามากๆ คือได้เห็นแบบทองดีกับชีวิตที่ผ่านเจอผู้ชายแต่ละคนค่ะพี่กุว่าไงคะ
ก็เออตอนนี้ที่เราเห็นอยู่ก็สามีสี่คนใช่ป่ะครับของทองดีเนี่ยแล้วเราก็ยังมีก้าวจิรายุ มีโอ๊ตปราโมทย์ มีตูมตามมีอาร์ตพสุด
พี่เจ
แล้วก็เจดพิพัฒน์แล้วก็เราก็จะมีเอ่อคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตมีแพทณปภามีอะไรเต็มไปหมดเลยอะนะครับ
ตัวละครแน่น
รอบนี้ชีวิตทองดีจะถูกดีไซน์ไปแบบแซ่บขนาดไหนครับพี่กูครับ
คือเออด้วยความที่ถูกทำมาแล้วหลายครั้งอันเนี้ยเราก็พยายามบอกตรงว่าดูของเก่าด้วย แล้วเราก็พยายามที่จะเหมือนว่าตีความใหม่เออหรืออะไรแต่เราก็จะเคารพบทประพันธ์ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งสุดท้ายก็คือเราจะได้เห็นสงครามชีวิตของทองดีนี่แหละที่เขาจะผ่านไปเรื่อยๆ จนเขาจากวันที่เขานับหนึ่งจนเขาขึ้นมาระดับสูงอะไรอย่างเงี้ยนะก็ก็คือจะถูกตีความในเรื่องของแบบเราจะเห็นทองดีที่เออภายนอกเขาจะดูร้อนแรงดูดูดูเขาเรียกอะไรดูดูแรงอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆชีวิตเขาโคตรเหงาโคตรเศร้าอ่ะเขาเขาแบบเขาตัวคนเดียวมาตลอดแล้วเขาถูกหลอกด้วยถูกอะไรด้วยอย่างเงี้ยชะตาชีวิตพลิกผัน
ผัน
โอ้ตายละเชยมากชะตาชีวิตพลิกผัน
คุณทองดีค่ะ
ทองดี
บทดีอีกแล้วค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณโอกาสจากพี่ชอตพี่เอสพี่กูค่ะ
เรื่องนี้เราเราทำการบ้านหรือว่าตีความใหม่ยังไงบ้างให้เป็นแบบเวอร์ชันของเรา
ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ตั้งใจมากๆเนาะแล้วก็เหมือนแบบรอทุกอย่างที่จะแบบได้ถ่ายเรื่องนี้ แล้วก็โชคดีที่ได้ประกบนักแสดงหลาย ๆ คนด้วย แล้วก็ตอนนี้ก็อย่างแรกเลยคือวางใจในในในพี่ๆอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ว่าบทจะออกมาในรูปแบบไหน ก็จะทำหน้าที่นักแสดงตามบทเพราะเชื่อว่าทุกคนคิดมาวางมาให้เรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าเป็นความเป็นใบเฟิร์นหลายคนจะคาดหวังเนาะเออรู้สึกกดดันกับตรงนี้บ้างไหมลูก
โอ้จริง ๆ ทุกอย่างที่ผ่านมาได้ดีมาก็แกงนี้แหละค่ะ ไม่ใช่หนูคนเดียวค่ะ
ได้ดีค่ะ
พี่ก้องล่ะคะ
ครับ
หนึ่ง
หนึ่งใน
หนึ่งในเก้า
ก็ก็เป็นเล่นเป็นผู้ชายคนสุดท้ายของทองประกายแสดครับแล้วก็ก็รักจริงรักเขาจริงจังอะไรเงี้ยแต่ในที่สุดก็ต้องติดตามชมในที่สุดก็นึกว่าจะ
เอาเหรอ
พี่พูดซะผมเห็นภาพแล้ว
พี่เต๋า
ภาพอะไรครับพี่เต๋า
พี่เต๋าพี่สนต้องพูดกันไหมบอกว่า
ไม่ผมเป็นพี่น้องกันอยู่แล้วดูจากหน้าตาไม่น่าถาม
เหมือนกันมาก
โคตรเหมือนเลยฮะ
เป๊ะเลยครับ
นะครับผมเสียบุญนะครับนี่น้องมิตร
เชิญค่ะ
ชื่อมิตร
มิตรมิจฉาแปลว่ามิจฉาชีพ
ถุย
ถูกต้องครับ
ครับผมก็ก็เล่นเป็นพี่น้องกัน
ครับ
นะครับในเรื่องก็เป็นคนคุมอะไรสักอย่างหนึ่งในโลกนี้แล้วก็
สีเทาๆนะ
ไม่พี่ว่ามืดมืดดำมืดตึ๊บเลย
น่าจะน่าจะน่าจะดำด้วย
หน้าตาอย่างเราคนดีอยู่แล้ว
ครับ
นะครับก็ก็ก่อนที่จะไปถึงน้องก็ถึงผมก่อนนะครับแล้วก็ส่งมาให้น้อง
กินน้ำใต้ศอก
ครับ
ครับ
น่าจะใต้เข่าเลยฮะครับดีใจครับได้กลับมาร่วมงานกับ นะครับทั้งพี่ชอตทั้งเอสแล้วก็พี่กู
ได้เล่นเป็นคนดีทุกเรื่องเลยนะครับ
ใช่ครับเขากำกับง่ายมากครับเต๋ามึงเล่นเป็นตัวเองเล่นไงวะก็เหี้ยๆเต๋า เล่นโคตรง่ายเลยอ่ะ
ส่วนบ้าน
เชิญ
กินน้ำใต้ศอก
โอ้โหร้องดังมากเลย
ก็เอ่อเป็นผู้ชายอีกหนึ่งคนที่เข้ามาทำร้ายมาเอาเปรียบนางเอกนะครับ ก็บทบทบาทเนี่ยอย่าทำตามนะเพราะมันไม่ดีนะครับ
อย่า spoil
ใช่ไหม
อย่า
ประมาณนั้นแหละ
spoil ดิ
แล้วก็เล่นละครกับเชมาเรื่องที่สี่แล้ว ก็มั่นใจครับว่าของเขาแซ่บแน่นอนครับผมขอบคุณครับขอบคุณสำหรับโอกาสนะครับ
ทำไมจะกลับแล้วเหรอ
อะไรนะ
มีความร้ายเล่ห์เหลี่ยมนิดนึงเหรอ
อย่า spoil
ต้องไปดูเอง
ต้องไปดู
เขาบอกมาห้าม spoil
ไอ้นี่แม่งไอ้นี่แม่งชอบหลอกถาม
ครับผม
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทาง Change นะครับที่ให้โอกาสมาร่วมโปรเจกต์ใหญ่ขนาดนี้นะครับ ก็เป็นสามีคนที่สองนะครับ ก็พี่กูบอกว่าเป็นคนดีมาก
ใช่เป็นคนดี
เป็นคนดีนะครับ แต่ว่าตอนหลังจะเป็นยังไงต้องติดตามชมนะครับ
กับเฟิร์นได้ไม่เคยเจอกันเคยเคย
ไม่เคยเจอกันเป็นการส่วนตัวใช่ครับ
เจอตอนถ่าย teaser นะ
ใช่ใช่ใช่เคยเจอแล้วเคยเจอแล้ว ครับผมฝากด้วยครับ
อ่ะพี่ชอตพี่ชอตพี่เอสพี่กูพี่พี่เฟิร์นฝาก
ฝากสักหน่อย
พี่เฟิร์น
ให้พี่เฟิร์นฝาก
พี่เฟิร์น
อุ้ยเฮ้ย
เปิดกล้องกันเมื่อไหร่เปิดกล้องกันเมื่อไหร่
ก็นี่ยังไม่ครบคนยังน่าสนใจขนาดนี้ รับรองว่าสนุกถูกใจทุกคนแน่นอนค่ะ
เริ่มเริ่มเมื่อไหร่เริ่มเมื่อไหร่ครับพี่กู
เริ่มเมื่อไหร่
อะไรครับ
เริ่มเมื่อไหร่ดี
พูด
เริ่มถ่ายหรือเริ่มถ่าย
พูด
เริ่มถ่ายตกใจ เออเราจะเปิดกล้องประมาณกลางเดือนหน้านะครับแล้วค่อยมันโชคดีอย่างตรงที่ชีวิตของทองดีอ่ะเขาจะไปเป็น part ๆก็ทำให้แบบไม่ได้รวมกันเยอะ แต่ก็ ยอมรับว่าพอเห็น cast แล้วตกใจมีตัวอะไรล้อมอีกเยอะมากที่ยังเรายังไม่ได้เริ่ม fitting อะไรอย่างเงี้ยนะครับเต็มไปหมดเลยเซอร์ไพรส์แน่นอน
น่าจะได้ปีหน้าเนาะปีปีหน้าปลายปีกลางปีได้ชมกันไม่กล้าพูด
ไม่กล้าพูดไม่กล้าพูด
พี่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 ออกมา
เริ่มเริ่มเริ่มคิวคิวคิวแดงถาม
กลางปี
เลยครับ
ปลายปี
วรลิศเลยค่ะ
พวกเราจะทำให้ดีที่สุดเลย นะครับก็ก็เชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์นะครับเอ่อใครเคยคอมเมนต์อะไรไว้พวกพี่ก็ได้อ่านนะครับรู้รู้รู้หน้าที่ครับจะทำให้เร็วที่สุดขอโทษครับ
ทำให้สมการรอคอยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ที่ทุกคนก็ก็รอติดตามชมนะครับ ก็เป็นเรียกว่าก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่ของ Change สองห้าหกหนึ่งในในปีนี้นะครับ ก็คงได้ทันดูกันปีหน้านะครับ เมื่อไหร่ก็เดี๋ยวให้ทางช่องวันสามสิบเอ็ดเป็นคนบอกนะครับนะครับ ไม่นาน ไม่นาน
ครับ
ใจเย็นๆนะครับ
ทางช่องเขา
เขาอยากได้แล้วล่ะครับ
ค่ะแต่
แต่ให้ช่องเป็นคนพูดไม่ทันเอางี้พี่บอกนะ
ที่พวกเรา
อยู่ที่พี่ค่ะ
ถ่ายปุ๊บ deliver ปั๊บ on ปุ๊บเลย เอาว่าใจเย็น
หน้าเฟิร์นดูตกใจนิดนึง
เหลือลามากเลยค่ะ
ค่ะ
นั่นเฟิร์นนะ
ค่ะ
โอเค
โอเคครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ